ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่านาฬิกาปลุกในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า อันนี้เนี่ยมีคนพูดถึงการเลื่อนปลุกอะไรวุ่นวายกับนาฬิกาปลุกเนี่ยนะมันทำอะไรได้บ้าง ตั้งเวลาปลุกเนี่ยเราตั้งได้ตลอดตั้งทุกเวลาก็ได้ทุกชั่วโมงก็ยังไหว หรือสุดท้ายเอ่อตั้งริงโทนก็ได้อ่าตั้งเลื่อนปลุกก็ได้เอ่อตั้งโอ้อะไรวุ่นวายไปหมดเยอะแยะเออมันทำอะไรได้บ้างแล้วแล้วเราไม่อยากจะให้เลื่อนปลุกจะทำยังไงก็มีคำถามเหมือนกันเราไม่อยากจะให้มันเลื่อนปลุกทำไงเราเราไม่อยากจะขี้เซา โอ้ปลุกแล้วเลื่อนไปอีกสิบนาทีได้ไหมอะไรอย่างเนี่ยเออหรือเล่นแค่ห้านาทีได้ไหมอะไรมันตั้งได้นะจ๊ะอ่าเราก็ไปตั้งกันดีกว่าปะอันนี้ เวลาเข้าไปตั้งก็เข้าได้สองทาง ทางแรกที่จะเข้าก็คือกดไปบนนาฬิกาของ ของเครื่องคุณนะนะมันมันกดได้กดปุ๊บมันก็จะเข้าไปนาฬิกาเลยหรือเราจะไปเอาไอคอนออกมาเลื่อนไปเอาไอคอนคำว่านาฬิกาออกมานี่อ่ะนี่ อ่ะอันนี้เราก็ไปหาไอคอนนี้ออกมานะจ๊ะก็เหมือนกันแตะเข้าไปก็เข้าไปที่นาฬิกาเช่นแตะไปที่ตัวเลขตึ๊กนี่ขมลนะมันก็เข้ามาที่นาฬิกาและนี่ทำกันก็แตะไปที่ตรงนี้ก็เหมือนกันตึกมันก็เข้าไปที่เดียวกันนั่นแหละอ่ะปิดไว้ก่อนละกันอ่ะเวลาปิดเขาก็จะถามว่าจะปิด จะปิดแค่ครั้งเดียววันที่แปดวันนี้วันที่เจ็ดใช่ไหมปิดครั้งเดียววันที่แปดหรือ จะปิดไปตลอดอันนี้เวลาปิดเนี่ยเขาจะถามเราผมว่ามันก็โอเคดีนะบางทีเราแค่อยากจะปิดปลุกแค่วันเดียวไม่ต้องมาตั้งปลุกใหม่พอปิดพรุ่งนี้มันเปิดต่ออะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้เพราะได้เหตุผลคือเราตั้งปลุกเอาไว้แบบทุกวันอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะถามเราแบบนี้อ่าเราก็จะบอกว่าปิดไปตลอดเลยไป <laughs> ไม่ต้อง <laughs> เราเปิดไว้ตลอดก็อีกแบบหนึ่งไงเนี่ยเราเปิดตั้งไว้ทุกวันอ่ะหรืออยากจะเปิดอีกก็มาเปิดตรงนี้มันก็ไม่ยากเย็นอะไรเอาเอาวิธีการตั้งนาฬิกาปลุกก่อน วิธีการตั้งนาฬิกาปลุกก็แค่แตะลงไปนี่แหละแตะลงไปบนนาฬิกาไอ้ตรงแถบเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยนะ มีสองอย่างก็คือที่มีอยู่แล้วเราก็แตะลงไปได้เลยจากที่มีเนี่ยนาฬิกาปลุกเนี่ยพวกนี้มันตั้งเอาไว้อยู่แล้วเราจะปิดจะเปิดอะไรก็ว่าไปหรือเราจะตั้งเพิ่มเติมเราก็มากดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้มันก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้อีกเช่นอ่ะกดเครื่องหมายบวกจึก อ่ะเราก็เขาก็จะมีให้ตั้งแบบนี้นะอ่ะหรือเราจะไปตั้งเพิ่มเติมก็แตะลงไปตรงนี้เลยนี่ตั้งเพิ่มเติมจึกนี่มันก็จะมีการให้เราตั้งอ่ะที่เช่นอ่ะเราก็เลื่อนเวลาไปสิเราจะตั้งอะไรล่ะเยอะแยะไปหมดใช่ไหมอ่ะสมมุติ เอ่อตั้งไว้เก้าโมงอ่าห้าห้าอ่าอย่างนี้แล้วกันอ่ะหรือแล้วเราจะตั้งอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอ่ะมีหรือจะกดเสร็จสิ้นเลยเอาแค่นี้ก็พอ เพราะเราตั้งเอาไว้หมดแล้วลิงทงลิงโทนอะไรก็ตั้งหมดแล้วโอเคก็กดเสร็จสิ้นเลยแต่ถ้าจะตั้งเพิ่มเติมอีกก็มีตั้งค่าเพิ่มเติมกดเข้าไป ในนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้คุณเลือกอ่าเสียงเสียงเนี่ยนะเสียงปลุกเนี่ยคุณจะเอาเสียงแบบไหนล่ะนี่นี่เสียงแบบไหนมันก็จะมีให้คุณเลือกกดเข้าไป เงี้อันนี้ใช้เลือกเสียงโอเคเดี๋ยวก่อน กลับมาก่อนเอาเสียงปลุกอื่นสิสบายอากาศ ดังไปไหมเนี่ยโอเค เดี๋ยวมันดังไปสำหรับลำโพงโอเคอ่าหรือจะอันนี้ โอ้โห นี่มันเพลงกล่อมนอนหรือเพลงตั้งปลุกเนี่ย โอ้พอ อ่ามาหรือเราจะเปลี่ยนลิงโทนแล้วก็มากดตรงนี้อ่ากดตรงไปอึสเขาก็จะมีให้คุณไปเลือกอันนี้มันเป็นลิงโทนที่อยู่ในเครื่องอยู่แล้วแม้ว่าคุณจะอะไรนะ คุณเคยใช้งานอ่ะมันก็จะอยู่ตรงนี้อ่าคุณเคยตั้งปลุกเป็นตั้งเป็นลิงโทนลิงโทนอะไรก็ตามมันก็จะอยู่ตรงนี้อ่านี่ที่เราเคยตั้งอ่านี่เราเคยตั้งไว้ใช่ไหมแล้วก็ที่มันมีในเครื่องก็สามารถเลือกได้เนี่ยคุณก็มาเลือกเอาสี่จะเอาสักอันหนึ่งอันเนี่ย alarm โอ้โหเอางี้กันเลย <laughs> โอเค อ่ะก็ไปเลือกเอาดูสิโอ้โหเสียงบานเลยเดี๋ยวนะมีแจ๊สด้วย เออมันก็มีสองอย่างนะพี่ถ้าพี่ไม่หลับพี่ก็ตื่นนะ <laughs> แล้วพี่ไม่หลับพี่ก็ตื่นอ่ะแต่ว่าผมว่าเสียงแบบเนี้ยหลับแง่แง่อ่าอันเนี้ยมันโอ้โหลูดไปบานเลยเนี่ยอ่าก็จะมีเสียงปลุกเยอะแยะให้คุณไปเลือกดู เยอะเลยนะโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหตั้งแบบนี้มันคงนั่นหรอกไอ้นี่ไอ้นี่มันเสียง เอส เอ็ม เอส แล้ว <laughs> มันควรจะเกิน ศูนย์จุดหนึ่ง วิมั้งนี่มัน ศูนย์จุดหนึ่ง เองนี่นะปัดท่อ อ๋ออ่าอ่าอันนี้มันเยอะๆหน่อย พี่น่าจะมีนาฬิกากล่อมนอนดีกว่านะ <laughs> ไม่ใช่นาฬิกากล่อมเสียงแบบนี้มันนาฬิกากล่อมนอนแล้วไม่ใช่นาฬิกาปลุกก็ไปเลือกเอาแล้วกันหรือเราจะไปเลือกอ่ะลูดลงไปขึ้นไปให้หมดเลยขึ้นไปข้างบนก็จะมีเนี่ยในเครื่องอันนี้มันสามารถถ้าคุณมีเสียง อะไรอ่ะเสียงเพลงเสียง เสียงอะไรก็ตามแต่ ที่มันเป็นไฟล์เสียงอ่ะ แล้วคุณอยากจะได้มันเป็นลิงโทน ก็ไม่เรียกลิงโทนเขาเรียกเสียงนาฬิกาปลุกคุณก็สามารถกดเข้าไปเลือกได้ เช่น คุณมีเสียงเพลงอยู่ใน micro เอส ดี card คุณอย่างเงี้ยคุณก็ไปเลือกไปเลือกได้หรือคุณไปโหลดโหลดมามันจะอยู่ในเครื่องไหมผมไม่แน่ใจเออแต่ช่างเถอะก็สามารถกดเข้าไปก็จะเลือกได้เนี่ยกดเข้ามาเขาก็จะให้เลือกอ่ะตัวจัดการไฟล์เครื่องบันทึกเสียง ไปเลือกที่เครื่องบันทึกเสียงก็ได้นะเออเราอยากได้เสียงปลุกเงียบๆแล้วก็อัดเสียงเงียบๆแล้วก็ แล้วก็ให้มันปลุกเงียบๆปลุกทำไมวะ <laughs> ไม่รู้ก็ไปเลือกเอามีเสียงเพลงด้วยเอาไปกดดูก็แล้วกันเนี่ยกดเสียงเพลงก็จะขึ้นมาอ่าข้างในข้างในเครื่องคุณมีเพลงอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยให้คุณเลือกคุณก็ไปเลือกเอาก็แล้วกันอ่านี่ อยากจะเลือกก็แตะแตะที่เสียงที่เราต้องการแล้วเราก็ ออกมา เลื่อนลงไปอีกเขาก็จะมีเลื่อนลงมาในการตั้งค่าตรงนี้ก็จะมีการวนซ้ำวนซ้ำคืออะไรวนซ้ำคุณจะปลุกทุกวันไหมตอนนี้มันตั้งไว้ปลุกทุกวันหรือว่าคุณจะแค่ ปลุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์มันก็ทำได้กดลงไปตรงคำว่าทุกวันนี่แหละนี่มันก็จะมีอ่ามีปลุกจันทร์ถึงศุกร์หรือจะปรับแต่งปลุกครั้งเดียวเลือกเอานะหรือจะเอารายวันมีรายวันด้วยเหรอปลุกทุกวันนะดิโอเคเราเอาถ้าครั้งเดียวก็คือปลุกแค่แค่วันนี้วันเดียวที่คุณตั้งไว้นะครั้งเดียวแล้วเลิกเลยนะหรือจะเอาแบบจันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่เลือกเอาหรือจะปรับแต่งอ่ะปรับแต่งแล้วปรับแต่งเนี่ยเขาจะมีให้คุณติ๊กเลยนี่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคุณก็ไปเลือกเอาคุณก็ถ้าไม่เอาวันไหนคุณก็เอาติ๊กถูกออกเช่นอ่าเราจะไม่ปลุกวันเสาร์วันอาทิตย์ใช่ไหมเอาวันเสาร์อาทิตย์ออกเขาก็จะปลุกแค่วันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นอ่าแล้วคุณก็กด ตกลงอ่าอันนี้สมมุติเฉยๆนะอันนี้สมมุติพอเราคงไม่ตั้งแบบนี้หรอกอ่ะแล้วตั้งเสร็จแล้วเราจะติดใต้ชื่อไหมอ่าประเภทแบบ ปลุกเนื่องในวโรกาสอะไรอ่าอาทิเช่นอ่าปลุกเวลานี้ไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะคุณก็ปิดติดป้ายชื่อได้นะอันนี้เขาให้คุณเขียนป้ายชื่อเช่นอ่ากดลงไปป้ายชื่อแล้วก็เขียนออกกำลังกาย อ่ากำลังกายจึกนี่อ่าเสร็จแล้วคุณก็มาติ๊กถูกแค่นั้นเองนี่อ่ะเวลามันปลุกมันก็จะโชว์คำว่าออกกำลังกายให้คุณด้วยอ่าแค่นั้นเองเขาก็ติ๊กถูกตรงนี้อ่าก็ถือว่าเป็นการตั้งปลุกเสร็จสิ้นแล้วแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายเวลามันปลุกมันก็จะเขียนคำว่าออกกำลังกายอ่าอ่าประมาณนี้อ่ะนะอ่ะปิดไม่ใช้โอเคปิดตลอดไป <laughs> โอเคตั้งให้ดูเฉยๆไม่ได้มี นิยามอะไรมากมายกว่านั้นอ่ะแล้วก็ จะมีเรื่องการ เอ่ออะไรนะวนใช่ไหมวนแบบปลุกซ้ำอ่ะเอออันนี้เนี่ย เวลาเราตั้งนาฬิกาปลุกแล้วเนี่ยในในหน้าจอมันนะมันมันจะมีบอกเราอยู่แล้วว่าจะเลื่อนยังไงอ่ะออกมาข้างนอกมาอ่ะมาเราก็ไปที่รูปภาพเราเวลามันปลุกหน้าจอมันจะเป็นแบบนี้นะอ่ะเวลาปลุกในหน้าจอจะเป็นแบบนี้เลยมันจะมี สองอย่างให้คุณเลือกอย่างแรกก็คือปิดปิดเลยนะนี่นี่เห็นนะเลื่อนเลื่อนปลุกเห็นนะเลื่อนไม่ใช่เลื่อนขึ้นเพื่อปิดการใช้งานตรงนี้เนี่ยถ้าคุณลูดนิ้วขึ้นไปแบบนี้หมายถึงอะไรหมายถึงนาฬิกาปลุกหยุดหยุดหมดเลยไม่ทำอะไรทั้งสิ้นคือปลุกแค่นี้จบถือว่าจบเลยนะมันจบอยู่แล้วคุณไม่ต้องไปน้องไม่มีเลื่อนปลุกถ้าคุณลูดแบบนี้ไม่มีเลื่อนปลุกโอเคไหมแต่ถ้าอ่ามีแต่ถ้า แต่ถ้าคุณเอานิ้วแตะตรงนี้อ่ะ ถ้าคุณเอานิ้วแตะตรงตรงหน้าจอแบบนี้เนี่ยนะแตะลงไปจึกอย่างนี้เนี่ยนะเออมันจะเลื่อนปลุกไปอีกสิบนาทีข้างหน้าสิบนาทีข้างหน้ามันจะปลุกใหม่ปลุกซ้ำอีกหนึ่งเที่ยวอ่าโอเคไหมอันนี้เนี่ยนาฬิกาปลุกของเครื่องโทรศัพท์มันตั้งเอาไว้แบบนี้เวลาเราเปิดเข้ามาในเครื่องเนี่ยแล้วเราลูดหน้าจอทางลัดลงมาเนี่ยนะลูดเมนูทางลัดลงมาเนี่ยเราก็จะเห็นนี่ฟังก์ชันมันอยู่ตรงนี้เลยนี่ในอันนี้นะมันจะบอกว่าเลื่อนปลุก แล้วถ้ามันอยู่ตรงนี้คุณเปิดคุณเปิดขึ้นมาแล้วคุณเอ้ยจะปิดการปลุกได้ยังไงถ้าอ๋อนี่ไงมันก็ขึ้นมานี่ไงเลิกทำการปลุกอยู่นี่ไงนี่อ่านี่ถ้าคุณเปิดเครื่องแล้วคุณนั่งจิ้มนู่นจิ้มนี่อยู่เอาเดี๋ยวก็ปลุกอีกแล้วเดี๋ยวก็ปลุกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็มากดเลิกทำการปลุกซะมันก็ไม่เลื่อนปลุกแล้วแค่นั้นเองอ่าเออประมาณแค่นี้อ่ะแต่มันก็มีเรื่องการตั้งค่าของ ของการเลื่อนปลุกอีกอ่ามีการตั้งค่าของการเลื่อนปลุกอีกนะอ่าไปดูนาฬิกาไปไปต่อโอเค ในการตั้งค่าเลื่อนปลุกอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในจุดสามจุดข้างบนตรงนี้อ่าจึกลงไปแล้วก็จะมีคำว่าตั้งค่าโผล่มาแล้วก็กดคำว่าตั้งค่า อืมแล้วเราก็เข้ามาตั้งค่าในนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบ เออเขาเรียกอะไรอ่ะตั้งตั้งเสียงในนี้ได้อยู่แล้วเออ แล้วก็มีการระดับเสียงเรียกเข้าเนี่ยเราก็กดได้นะอันนี้เราเราระดับเสียงปลุกเนี่ยเราสามารถมามาทำให้มันดังค่อยได้ตรงนี้ก็ได้หรือไปทำในตั้งค่าก็ได้มันทำได้ทั้งสองที่นั่นแหละเอามาทำตรงนี้ก็ได้ตกลงพอแล้วโอเค เสร็จแล้วอ่า ปิดอัตโนมัติ ไม่มีนับถอยหลังไม่เกี่ยวโอเคมันก็จะมีเรื่องการตั้งค่าเพิ่มเติมถ้าจะมาตั้งเรื่องเรื่องการเลื่อนการปลุกนะเลื่อนการปลุกเราก็เข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้กดเข้าไปในการตั้งค่าเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะมีเรื่อง เอ่อเลื่อนปลุกใช่ไหมอ่าเลื่อนปลุกเลื่อนปลุกอยู่นี่อ่าเลื่อนปลุกนี่เห็นไหมเลื่อนปลุกนี่เลื่อนปลุกตอนนี้เนี่ยมันถูกตั้งเอาไว้แบบไหนอ่ากดลงไปจึกตรงนี้เนี่ยปกตินะอ่าโดยปกติก่อนปกติมันจะอยู่อย่างนี้อ่ามันจะให้ปลุกสามครั้งโอเคไหมมันจะให้เลื่อนได้สามครั้งพอครบสามครั้งปั๊บมันจะเลิกบอกพอแล้วสามครั้งนี่ครึ่งชั่วโมงเลยนะถ้าเรา แล้วเราเลื่อนปลุกครั้งละสิบนาทีนี่มันตั้งเอาไว้สิบนาทีถ้าเลื่อนปลุกสามครั้งคือครึ่งชั่วโมงนับตั้งแต่ที่เราตั้งปลุกเออพี่แล้วพี่จะตั้งทำไมพี่จะเลื่อนไปตั้งสามครั้งครึ่งชั่วโมงพี่ก็ตั้งให้พี่นอนไปอีกครึ่งชั่วโมงเลยไปปลุกทีเดียวเลยไม่ดีกว่าเหรอถามจริง ปลุกให้กวนใจน่ารำคาญอันนี้ก็แล้วแต่บางคนก็จะบอกว่า แหมเวลาปลุกแล้วเนี่ยนะเราก็อยากให้มันแบบให้เรารู้ตัวขึ้นมาสักนิดก่อนหายใจหายคอสักหน่อยก่อนก่อนจะลุกขึ้นมามันจะได้มันจะได้โอเคอ่าอะไรบางคนก็จะบอกว่าโอ้โหพี่ ทำอย่างนี้พลังจิตหายหมดมันควรจะตั้งปลุกปั๊บตื่นปุ๊บอ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะแบบมันจะมันจะทำให้เราเข้มแข็งเราเราไม่เป็นไม่เป็นทาสการนอนไม่เป็นทาสกิเลสเขาว่าอย่างนั้น อันนี้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คุณจะมาตั้งมันตั้งได้จากตรงนี้คุณจะตั้งอะไรล่ะอ่าเช่นเลื่อนการปลุกคุณจะเลื่อนมันเลื่อนได้เป็นช่วงเวลาคุณจะเลื่อนกี่นาทีล่ะห้าหนึ่งนาทีห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีหรือยี่สิบห้าสามสิบนาทีไปเลยอะไรเงี้ยนะอ้าวโห ถ้าเลื่อนสามสิบนาทีเนี่ยสามครั้งเนี่ยปาเข้าไปชั่วโมงครึ่งเลยนะ มันจะมันจะรีบปลุกไปทำไมถ้างั้นใช่ไหมอ่าไม่รู้แล้วแต่ตามใจมาตั้งเองแล้วกันแล้วก็จะมีจำนวนครั้ง จำนวนครั้งนี่เราจะให้มันเลื่อนปลุกได้กี่ครั้งอาจจะมีตั้งแต่หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งห้าครั้งสิบครั้งเอากันอย่างนั้นเลยเหรอ ห้าครั้งสิบครั้งเลื่อนไปทำไมอ่ะเอาครั้งเดียวไปเลยก็ยังไหวอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วก็แล้วแต่ตามใจคุณก็ไปเลือกเอาสิให้มันเป็นตัวหนังสือสีฟ้าขึ้นมาก็แล้วกันอ่าประมาณเนี้ยนะอ่าสมมุติเราเลื่อนห้านาที หนึ่งครั้งก็พอ เอาแบบพอให้รู้เนื้อรู้เนื้อรู้ตัวแล้วอีกห้านาทีปลุกอีกทีก็ตื่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพื่อเพื่ออะไร เออก็ก็เพื่อให้ไม่ไม่อ้อยอิงกันเกินไปมันไม่ต้องยอมกิเลสมากโอเคหลังจากตั้งเสร็จปั๊บคุณก็กดตกลงอ่าอันนี้ไปตั้งแล้วแต่ชอบนะอันนี้ก็เป็นการตั้งเลื่อนการปลุกอ่าแล้วก็จะมีเรื่องปุ่มอีกอ่าเนี่ยอันนี้ก็จะมีเห็นไหมเขาจะมีว่าปุ่มปุ่มระดับเสียงเนี่ยเวลาเราอาจจะไม่อยากกระแตะหน้าจอใช่ไหมอาจจะใช้ไม่ต้องลืมตาขึ้นมาใช้คำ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 หาแล้วก็กดปุ่มเสียงกดปุ่มเสียงปั๊บมันก็จะเลื่อนปลุกอ่าอันนี้มันถูกตั้งเอาไว้อย่างนี้หรือเราจะไม่ตั้งก็กดเอาก็ได้ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้จากเรื่องปุ่มเสียงไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะหรือว่าจะยกเลิก กดปุ่มเสียงยกเลิกการปลุกเออหรือจะกดปุ่มเสียงไม่ต้องทำอะไรหรือเลื่อนปลุกก็ไปกดเอาก็แล้วกัน มันตั้งเอาไว้แบบนี้เออก็มีประมาณนี้อ่าแจ้งเตือนเสียงมีกิ่งอะไรก็ว่าไปทีหลังก็แล้วกันโอเคประมาณนี้แหละ อ่ะอันนี้ก็น่าจะเยอะละสำหรับการตั้งนาฬิกาปลุกผมว่าน่าจะครบแล้วนะเออเริ่มตั้งเลื่อนปลุกเลื่อนปลุกวิธีการชงการใช้ วิธีการแตะเพื่อให้มันเลื่อนปลุกวิธีการแตะไม่ต้องเลื่อนแล้วตื่นแล้วอะไรเงี้ยก็ไปไปตั้งเอาก็แล้วกันเอามาฝากกันประมาณนี้แหละสำหรับนาฬิกาปลุกในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ